สวัสดีค่ะ พบกับแอดช่อง เจ้แอม พาเฮงค่ะ วันนี้แอดก็มีแนวทางของฮานอย มาฝากลุงป้าน้าอาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ วันนี้แอดก็มีตัวเด่นตัวดังนะคะ ในของฮานอยมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ โปรดพิจารณาญาณตามความเหมาะสมนะคะ แอดเป็นเพียงแค่สื่อเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อยากแบ่งปันตัวเลขสวยๆงามๆนะคะ กับทุกท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ ในค่ำคืนนี้ของฮานอย แอดเองก็มี ตัวเด่นตัวดังนะคะ มาฝากลุงป้าน้าอานะคะ ท่านใดชอบนะคะ ก็กดติดตามนะคะ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะจ๊ะ ตัวเด่นตัวดังในวันนี้นะคะ แอดก็มีนะคะ ห้าเก้านะคะ สองห้าหนึ่งเก้านะคะ ลุงป้านะอาท่านใดชอบก็ตามแอดได้นะคะ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ เป็นเพียง แนวทางนะคะ ของฮานอยในค่ำคืนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยของ วี ไอ พี ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ทุกฮานอยนะคะ ท่านใดชอบก็ตามเลยนะจ๊ะ ชุดต่อไปนะคะ ของแอดก็มี สองหกนะคะ สองแปดเก้าสามนะคะ ท่านใดชอบก็ตามแอดได้เลยนะคะ เราจะมีความเฮงความปังนะคะ เราจะมีสตังค์เข้ามาในกระเป๋ารัวๆทุก วันทุกวันนะคะ ในค่ำคืนของฮานอยนะคะสำหรับทุกท่านที่ชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของฮานอยนะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ หากตัวเลขเข้าบ้างไม่เข้าบ้างปังบ้างไม่ปังบ้างนะคะ แอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เป็นเพียงแค่สื่อเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่มีเจตนาใดๆที่จะทำให้ลุงป้าน้าอาเสียทรัพย์เสียสตังค์ในกระเป๋านะคะ ชุดต่อไปนะคะ ในฮานอยในค่ำคืนนี้ก็มี ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ค่ะ ท่านใดชอบก็ตามแอดได้เลยนะจ๊ะ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง นะคะ ในการส่วนตัวแอดชอบ ห้า หนึ่ง กับ หนึ่ง เจ็ด นะคะ ในค่ำคืนนี้ของฮานอย วี ไอ พี นะคะ ท่านใดนะคะ ลุงป้าน้าอาหรือ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับติดตามในช่อง เจ้แอม พาเฮงนะคะ ฝากพิจารณญาณตามความเหมาะสมนะคะ แอดเป็นเพียงแค่สื่อเป็นเพียงแค่แนวทาง อยากแบ่งปันความโชคดี อยากแบ่งปันความปังให้กับลุงป้าน้าอาและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในช่อง เจ้แอม พาเฮงด้วยนะคะ เราจะเฮงเราจะปังเราจะมีสตังค์ไปพร้อมๆกันจ้า สวัสดีค่ะ